หยิบพระมาพลิกซ้ายมือเจอร่องตัดเป็นร่องจมลงไปอย่างนี้นะครับ มีโอกาสแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ดูแล้วซื้อเป็น หกสิบ วิกับเอลำปาง สวัสดีครับ
พระพุทโธพิมพ์จัมโบ้คุณแม่บุญเรือนนะครับ ปี สองสี่เก้าสี่ นะครับ ตรงบริเวณใต้แขนครับ จะมีเส้นขีดคมๆ ขีดแตกลงมานะครับ สองขีดคอตรงนี้ครับ จะนูนอูมออกมาเลยครับ อูมนูนเป็นลักษณะใบหูนะครับ ตั้งแต่บริเวณคอขึ้นมานะครับ อีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณตาซ้ายครับ กลมและอยู่สูงกว่าตาขวา ตาซ้ายจะเป็นลักษณะกลมๆและอยู่สูงกว่า เราจะเห็นลักษณะเส้นเกิดจากการถอดพิมพ์นะครับ บางองค์ติดชัดติดตื้นบ้าง เป็นลักษณะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ พลิกด้านหลังมาครับ จะเป็นลักษณะยันพุทโธนะครับ ซึ่งยันจะเป็นลักษณะจมลงไป ตรงนี้จะมีลักษณะติ่งคมๆออกมา บางองค์ติดชัดไม่ติดชัดแล้วแต่นะครับนะ ต่อมาครับด้านล่างก็จะมีลักษณะอยู่ในตัวเหมือนคล้ายตัวอินะครับนะ ตัวสระอิ นี่ครับ มีเนื้อเกินออกมา จุดจ่ายตังค์นะครับนะ หยิบผ้ามาพลิกซ้ายมือเจอร่องตัดเป็นร่องจมลงไปอย่างนี้นะครับ มีโอกาสแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ครับลงไปแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พลิกใต้ฐานมาจะเป็นลักษณะเหมือนเรือใบครับ ตรงนี้จะหนาแล้วก็ค่อยๆสโลปบางลงมา นี่ครับขอบซ้ายนะครับ มีร่องตัดตรงนี้ ส่วนขอบขวาเป็นร่องนูนๆครับ ใครมีสวยๆยินดีรับเช่านะครับ หลายๆหมื่นนะครับนะ พิมพ์จัมโบ้นะครับ สวยๆบางองค์หลักแสนเลยนะ